เช้าวันศุกร์ที่ห้าเมษายนค่ะ วันนี้มาเลาะสวนครัวที่ปลูกไว้ นี่แตงเราเริ่มออกแล้ว ปลูกได้ประมาณสิบวันแล้ว ถั่วพลูเริ่มขึ้นค้างแล้ว นี่แตง โอ้จีนกันหลาย เยอะ เดี๋ยวค่อยย้ายออก อันนี้จะเป็นถั่วลันเตานะคะ นี่ผักใส่ ออกดอกละ นี่จะเป็นสวนครัวปลูกไว้กินเองนะคะ อยู่หลังครัวหลังบ้าน ดูสิบวบเรา นี่เริ่มโตขึ้นแล้ว บวบนี่ก็สิบกว่าวันนะคะ เริ่มโตขึ้นละ นี่ผักหูเสือ นี่บวบเรา เดี๋ยวจะเอาค้างมาใส่ อันนี้จะเป็นพริกนะคะ ปลูกไว้กินเอง อากาศตอนเช้าสดใสมาก